มาดูเรื่องต่อมานะคุณผู้ฟัง อันนี้ก็ทางสวทสตูลเราได้เผยแพร่สปอตประชาสัมพันธ์จากสำนักงานจัดหางานจังหวัดสตูลอยู่ต่อเนื่องเลยนะคะเป็นระยะเวลามาก็เป็นประมาณสัปดาห์แล้วนะคะเรื่องของการต่ออายุใบอนุญาตทำงานแรงงานสี่สัญชาติคือถ้าไม่ต่อเนี่ยแรงงานต่างด้าวที่อยู่ในการดูแลของผู้ประกอบการนั้นๆนะคะก็จะต้องถูกส่งกลับนะคะถูกส่งกลับ แล้วนั่นหมายความว่าไม่ได้รับอนุญาตในการทำงานอยู่ในพื้นที่อีกต่อไปนะคะในราชอาณาจักรผู้ประกอบการเองก็จะมีความผิดด้วยค่ะนายสมชายมรกตศรีวรรณอธิบดีกรมการจัดหางานแจ้งเตือนนายจ้างผู้ประกอบการที่จ้างแรงงานต่างด้าวสัญชาติกัมพูชาลาวเมียนมาและเวียดนามตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าซึ่งใบอนุญาตทำงานของแรงงานต่างด้าวจะหมดอายุในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่จะถึงนี้ก็คือพรุ่งนี้คุณผู้ฟังถ้าหากว่าประสงค์จะทำงานต่อนะคะก็คือยื่นคำขออนุญาตใบอนุญาตทำงานเนี่ยนะคะที่เว็บไซต์ทางเว็บไซต์เนี่ยจะยื่นได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเว็บไซต์คือ e work permit dot doe dot go dot th แต่ว่าตรง e กับ work permit นั้นจะมีขีดกลางนะคะ e แล้วก็ขีดกลาง work permit นะคะ พร้อมกับชำระค่าธรรมเนียมค่ายื่นคำขอเนี่ยฉบับละหนึ่งร้อยบาทค่ะแล้วก็ค่าธรรมเนียมต่ออายุใบอนุญาตทำงานฉบับละเก้าร้อยบาทให้เสร็จสิ้นภายในวันพรุ่งนี้นะคะย้ำว่าถ้าเป็นทางเว็บไซต์ที่บอกไป e work permit dot doe dot go dot th เนี่ยดำเนินการได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยจนถึงเที่ยงคืนของวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์คือพรุ่งนี้แต่ว่าถ้าไปอีกช่องทางหนึ่งก็คือที่สำนักงานจัดหางานอย่างจังหวัดสตูลก็ไปที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดสตูลอันนี้ก็ในวันเวลาทำการนะคะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้จะภายในเวลาทำการแต่ยื่นทางเว็บไซต์ได้อันนี้จนถึงเที่ยงคืนของวันพรุ่งนี้ขอย้ำเตือนนายจ้างและแรงงานต่างด้าวรีบดำเนินการอย่ารอนะคะอย่ารอ เพราะวันนี้ก็ดำเนินการได้นะคะวันนี้ก็ดำเนินการได้อย่ารอให้ถึงวันสุดท้ายว่าอาจจะมีเหตุติดขัดปัญหาจนดำเนินการไม่ทันพอพ้นระยะเวลาดังกล่าวไปแล้วนะคะแรงงานต่างด้าวนั้นจะกลายเป็นแรงงานหลบหนีเข้าเมืองและลักลอบทำงานผิดกฎหมายทันทีค่ะ อธิบดีกรมการจัดหางานยืนยันมาด้วยว่าไม่มีการขยายระยะเวลาอย่างแน่นอนเพราะกรมการจัดหางานประชาสัมพันธ์ให้ดำเนินการมาตั้งแต่ปีที่ผ่านมาและเปิดโอกาสให้ต่ออายุใบอนุญาตทำงานมาตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้วค่ะระยะเวลาดำเนินการค่อนข้างยาวพอสมควรประมาณสามเดือนส่วนกรณีติดปัญหาไม่สามารถดำเนินการทางออนไลน์ได้ก็ติดต่อขอรับบริการจากเจ้าหน้าที่ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดได้ทุกจังหวัดนะคะหรือโทรสอบถามได้ที่สายด่วนค่ะหนึ่งห้าศูนย์หกกดสองติดต่อกรมการจัดหางานนะคะหรือว่าจะโทรหนึ่งหกเก้าสี่ก็ได้ค่ะคุณผู้ฟังย้ำนะว่าให้แล้วเสร็จภายในช่วงเวลาเที่ยงคืนนะคะถึงเที่ยงคืนของวันพรุ่งนี้แต่ถึงเที่ยงคืนเนี่ยเฉพาะช่องทางทางอินเทอร์เน็ตนะคะผ่านทางเว็บไซต์ e work permit dot doe dot go dot th ค่ะ